เมื่อก่อนนี้ชีวิตของคนไทยกับพุทธศาสนานั้นใกล้ชิดกันมาก แยกกันไม่ออก เหมือนกับศาสนาอิสลามในขณะนี้ ชีวิตของเขากับศาสนาแยกกันไม่ออก ของไทยเราเดิมก็อยู่ด้วยกัน แต่ว่าเราค่อยๆห่างจากกันทุกทีทุกที ทั้งในเรื่องขนบธรรมเนียมประเพณีการดำเนินวิถีชีวิตของคนไทย การศึกษา เมื่อก่อนนี้เราก็แยกไม่ออกจากวัด แต่มาบัดนี้เนี่ยเราแยกเป็นแยกออกจากกัน บางทีแยกไกลสุดโต่งไปจนกระทั่งถึงลืมกำพืชของเรา การลืมกำพืชแล้วก็ไปเอากำพืชของคนอื่น มาใช้โดยไม่ได้มีการพิจารณาไตร่ตรองอย่างดีนั้น ทำให้เราค่อนข้างจะเป็นต้นไม้ที่ไม่มีรากแก้ว ทำให้เราเป็นต้นไม้ซึ่งเวลามีพายุมา ฝนมาน้ำท่วมอาจจะล้มได้ง่ายๆ แต่ถ้าเผื่อเราเป็นต้นไม้ซึ่งมีรากแก้วอย่างลึกลงไปแล้วเนี่ย เราจะต้านเราจะสู้ภัยต่างๆได้ ที่กับผมมีความรู้สึกมากวันนี้เพราะว่าบังเอิญได้ดูรูป VTR เมื่อสักครู่นี้คุณพ่อเกิดวันที่ 4 ตุลาคม 2454 สมเด็จพระสังฆราชท่านประสูติวันที่ 3 ตอนกลางคืนต่อเช้านะครับ ของวันที่ 3 ตุลาคม 2556 ฉะนั้นความใกล้ชิดไม่ใช่แต่เพียงวันเกิดใกล้ชิดกัน แต่ว่าทุกปี พ่อจะต้อง ไปเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช ในวันที่3ต้อง พาพวกผมไปกันด้วย ไปเฝ้า ขอพร ทุกปี สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ คนจะไปเฝ้ากันเยอะ ที่วัดบวรนะครับ แต่ท่านก็จะให้โอกาสให้เกียรติกับครอบครัวของเรา เป็นอย่างยิ่ง ก็ จะให้เข้าเฝ้าก่อนประทาน เข้าของ พร มากมายหลายอย่าง ทุกปี นั่นหมายความว่า วันเกิด ของ คุณพ่อ และวันเกิดของ พระสังฆราชเป็นวันเดียวกัน เรื่อยมา แล้วก็ทรงใกล้ชิด กับ คุณพ่อเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้น เมื่อได้เห็นรูปเมื่อกี้ก็ คือผมไม่ได้พบพ่อมานาน ก็ดีใจดีใจ นอกจากนั้นนะครับ มหาวิทยาลัยรังสิตเกิดขึ้น การสร้าง มหาวิทยาลัยรังสิต การสร้างชีวิต ของทุกคนมหาวิทยาลัยรังสิต ไม่ได้เกิดจากการสร้างตึก ในเรื่องวัตถุเนี่ยเป็นเรื่อง ต้องมี แต่สิ่งที่มีคุณค่ามากกว่า ตึกวัตถุ ก็คือจิตใจ วัฒนธรรม ท่านอาจารย์นวรัตน์กับอาจารย์รังสิต ได้กรุณามา แต่งเพลงตะวันรุ่ง ทุ่งรังสิตให้กับพวกเรา ถ้ามานั่งอยู่ในซุ้มเห็ด ซึ่งในตอนนั้นก็คงมีแต่ซุ้มเห็ด ตึกก็กำลังสร้าง มามองดูทุ่ง รังสิต ก็ประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมา ถ้าเผื่อเราฟัง พินิจพิจารณาเนื้อหาข้อความในนั้นเนี่ย ก็คงจะได้เห็นถึง จินตนาการ ถึงความปณิธานในการที่จะสร้างรังสิตขึ้นมา แล้วนอกจากเรื่อง เพลงซึ่งเป็น สัญลักษณ์ออกมาในว่าชีวิตของเรา ปณิธานของเราเพื่ออะไรทำอะไร เราก็ยังถือว่า มหาวิทยาลัยรังสิตต้องมี พระประจำใจประจำมหาวิทยาลัย ก็ได้ไปปรึกษา สมเด็จพระสังฆราชพระองค์นี้ ท่านก็ทรงเมตตาเหลือเกิน ท่านก็แนะนำว่า เราเป็นสถาบันการศึกษา พระที่จะเหมาะสมที่จะเป็นพระประจำ สถานศึกษา น่าจะต้องเป็น พระศาสดา ขณะนั้นเราไม่รู้จักพระศาสดาคือใคร แต่ใน เรามี พระที่มีชื่อเสียงอยู่ 3-4 องค์ นอกจากพระแก้วมรกต เรามีพระพุทธชินราช พระพุทธชินสี แล้วก็พระศาสดา พระศาสดาเราไม่ค่อยได้ยินนะ แต่เป็นพระซึ่ง ประทับอยู่คู่กับ พระพุทธชินสีที่วัดบวรนิเวศ ในวิหารวัดบวรนิเวศ สมเด็จพระสังฆราชท่านก็ ประทาน แนะนำให้ อัญเชิญ พระศาสดา มาอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต เราก็ปลื้มปริติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ก็ได้มีการ ทำพิธีเททองหล่อพระศาสดาแล้วก็สร้างมณฑป ขึ้น เราก็เรียกพระศาสดาว่า พระศรีศาสดา ฉะนั้นพระศรีศาสดาองค์นี้ ที่มาประทับอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ย ก็ทรง ประทานโดยสมเด็จพระสังฆราช ด้วย ความคิดของท่านอย่างลึกซึ้ง ว่ามีความหมายอย่างไร จะเป็นหลักชัยอย่างไรต่อมหาวิทยาลัยรังสิต แล้วก็ทรงมาเททองเป็นประธานในพิธีเททอง เททองเสร็จแล้ว ก็มีกรรมวิธี อีกมากมาย ได้พระองค์ใหญ่ซึ่งประทับอยู่ที่มณฑป แล้วก็เป็นองค์เล็กๆอีกหลายรูปแบบ องค์นี้ด้วย องค์ต้นแบบนี้ แล้วก็องค์ทองคำ องค์เล็กๆรวมทั้งเหรียญต่างๆ ก็ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษก ที่วัด บวรนิเวศโดยเกจิอาจารย์มากมายในตอนนั้น สมเด็จพระสังฆราชท่านก็เป็นประธาน เมื่อก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยท่านก็ยังเสด็จมา เจิมมาเปิด มณฑปเปิดพระศรีศาสดาองค์ใหม่ ที่ของเราด้วย นั่นคือพระเมตตาซึ่งสมเด็จพระสังฆราชได้มอบให้ ด้วยความ ให้กำลังใจกับมหาวิทยาลัยรังสิต ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ท่านก็ยังได้ ทรงใกล้ชิดแล้วก็ ยังประทาน คำแนะนำที่จะปลูกฝัง ความสำนึกความเข้าใจ ว่า สถาบันชาติของเราเนี่ย ก็ประกอบด้วยชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ วันหนึ่งท่านก็เล่าให้คุณพ่อฟัง ว่า ซึ่งผมก็อยู่ที่นั่นด้วย ว่าพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร ได้เล่าให้ท่านฟังถึงนิมิตของท่านเอง นิมิตนี่ไม่ทราบว่า ท่านฝันกลางคืนหรือฝันกลางวัน แต่ว่าเป็นนิมิตซึ่งพระอาจารย์ฟั่น ได้บอกกับสมเด็จพระสังฆราช ว่าท่านมองเห็นว่าพระบุญญาบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย ยิ่งใหญ่ ท่านมองเห็นว่า พระเจ้าอยู่หัวท่านประทับอยู่กลางป่าพนาไพร พวกสิงสาราสัตว์ร้ายทั้งหลาย แทนที่จะเข้ามาทำร้ายพระองค์ท่าน ก็ กลับมาสยบมอบ หมอบราบคาบอยู่หน้าต่อหน้าพระองค์ท่าน นี่คือนิมิต ของอาจารย์พระอาจารย์ฟั่นอาจารย์โร เราก็เลยได้คิดว่า เราจะสร้าง นิมิต ของอาจารย์ฟั่นที่ มี นิมิตถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยออกมาให้เป็นรูป ก็จึงได้ รับอาสา จากสมเด็จพระสังฆราช ที่จะนำ เอาเนี่ยมาประกวด ให้ศิลปิน ทั้งหลายเนี่ยประกวดรูปภาพ จินตนาการนิมิตของอาจารย์ฟั่น ก็ได้ออกมาหลายปีแล้วนะครับอันนี้ปีไหนผมจำไม่ได้แล้ว ก็ออกมาเป็นรูปต่างๆซึ่ง ในนี้ไม่มีใช่ไหมมีเหรอ อ๋ออันนี้เป็นรูปที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดออกมา ก็จะได้เห็นถึง จินตนาการอย่างที่ว่าเนี่ย ตามแต่ละท่านจะ คิดคำหนึ่งจินตนาการแล้ววาดออกมา เราก็ได้ใช้รูปนี้ เป็นเครื่อง สร้าง ให้พวกเราได้เรียนรู้แล้วก็สำนึก ร่วมกัน รูปนี้ก็รูปจริงก็อยู่ข้างนอกอยู่หน้าห้องนี้นะครับเดี๋ยวก็ลองไปดูกันอย่างละเอียดละเอียดได้ ทั้งหมดเนี่ยคือ ความหมายของ สมเด็จพระสังฆราชที่ มีพระชนมายุครบ100 พรรษาในปีนี้ เราก็ ตั้งใจอยากจะเฉลิมฉลอง ไม่ใช่เฉลิมฉลองในฐานะ ตัวพระองค์ท่าน แต่เฉลิมฉลองในความหมาย ในรากเหง้าในกำพืชในประวัติความเป็นมาในบทบาทความสำคัญที่สร้างสังคมไทยมาจนทุกวันนี้นะครับ เราก็จะได้มีการเฉลิมฉลองกันตลอดทั้งปี จนกระทั่งถึงวันประสูติของพระองค์ท่านคือวันที่3 ตุลาคม ในปีนี้ 2556 จะพระองค์ท่านจะครบ100 ปี พอดี ก็หวังว่าจะไม่สิ้นสุดแค่นี้นะครับ น่าจะ สร้างปรากฏการณ์ว่าท่านจะมีพระชนมายุ ยืนยาวกว่านั้น ซึ่ง คนอื่นธรรมดาก็อายุกันได้ตั้ง105 ปีก็มี และผมก็ยัง ฝากความ หวังเอาไว้เช่นเดียวกันว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ถึงแม้ว่า ในขณะนี้พระองค์ท่านจะพระชนมายุ 80 เศษเนี่ยนะ แต่ว่าพระองค์ท่านจะต้องมีพระชนมายุ ยาวถึง100 ปีเช่นเดียวกัน เรา รอดู เราจะเป็นคนซึ่งอยู่ในประวัติศาสตร์ยุคนี้ที่มีความสำคัญว่า เรามีทั้งพระมหากษัตริย์ มีทั้งสมเด็จพระสังฆราชที่อายุยืนนานที่สุดยาวที่สุด หนึ่งเดียวในโลก ฉะนั้น ก็ ยินดีวันนี้ที่เราจะมีศิลปินแห่งชาตินะครับท่าน อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์กับอาจารย์รังสิต จะได้มา ท่านไม่เคยทอดทิ้งเรานะครับตั้งแต่เริ่มตั้งมหาวิทยาลัยรังสิตเรื่อยมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ท่านก็ยัง ให้ข้อคิด ให้การศึกษาพูดง่ายๆในองค์รวม ให้การศึกษากับ ลูกๆชาวรังสิตตลอดมาสร้างรังสิตให้เป็น สถาบันที่ไม่ใช่เพียงมีแต่ตึก กับมีแต่อาจารย์สอนมีแต่ลูกศิษย์เรียน แต่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีชีวิตวิญญาณจินตนาการแล้วก็ นวัตกรรมนะครับฉะนั้นก็ผมก็ขอประทานโทษที่วันนี้ เก็บอารมณ์ไม่ได้ ขอบคุณมากครับ